พ่อเลี้ยงเสม ซาวห้าตางค์ พ่อเลี้ยง เป็นถ้อยคำเรียกขานผู้มีฐานะดี มีอันจะกินของภาคเหนือ แต่พ่อเลี้ยงบางคน กว่าจะสร้างตัวเองให้คนทั่วไป เรียกขานว่าพ่อเลี้ยง ก็แทบเลือดตากระเด็น มีบางคน อาจจะเคยทำความดี และความชั่ว เวลาไล่เลี่ยกัน บางคน อาจจะต้องฆ่าคนมาแล้วหลายศพ เพียงเพื่อกรุยทางมาสู่ตำแหน่งพ่อเลี้ยง แต่ก็มีบางคน ที่เพียรสร้างฐานะของตนเอง ด้วยความอุตสาหะภาคเพียร เก็บเล็กผสมน้อย จนชาวบ้านร้านตลาด ยอมรับนับถือ ความเป็นพ่อเลี้ยง พ่อเลี้ยงประเภทหลังนี้ มักจะอยู่ยืนยงที่สุด พ่อเลี้ยงเสม แห่งหมู่บ้านป่าบงคนหนึ่ง ที่สร้างตัวเองขึ้นมา จนมีฐานะร่ำรวย มีรถ10 ล้อ รถแทรกเตอร์ ช้างม้าวัวควาย สวนลำไย ลิ้นจี่ และไร่นามากโข แต่กิตติศัพท์ความเป็นคนตระหนี่ถี่เหนียวของพ่อเลี้ยงเสม ก็ร่ำลือกันไป หลายหมู่บ้าน และข้ามอำเภอเลยทีเดียว พ่อเลี้ยง มีเมียคู่ทุกข์คู่ยาก ที่คอยดูแลบ้านเรือนให้เรียบร้อย และช่วยงานอื่นบางโอกาส มีลูกชาย หนึ่ง ลูกผู้หญิงหนึ่ง ลูกชายคนโต เป็นหนุ่มฉกรรจ์ คุมงานแทนพ่อได้สารพัด ลูกสาว ก็ควบคุมบัญชีทั้งรับจ่าย ดูกันแล้ว ก็น่าจะสุขโขสโมสรดีอยู่ แต่คนอย่างพ่อเลี้ยงเสม กลับไม่ยอมอยู่นิ่งเฉย พอมีเวลา ก็ขับรถสองแถวเล็กออกไปรับคนโดยสารทันที มิใหญ่ลูกเมีย จะขอร้องห้ามปราม เมื่อทุกคนร้องขอกันเข้า เมื่อทุกคนร้องขอกับเขามากๆพ่อเลี้ยงเสม ก็จะเรียกประชุมบุคคลในครอบครัวทันที เมื่อมานั่งพร้อมหน้าพร้อมตากันดีแล้ว พ่อเลี้ยง ก็จะนั่งเล่าถึงความทุกข์ยากครั้งก่อนของตน ให้เมียและลูกๆฟัง พ่อเลี้ยง มักจะพูดอย่างเต็มปากเสมอว่า 25 ตัง เฮากะบ่ฮื้อไผ หมายความว่า แม้25 สตังค์ ก็ไม่ให้ใครง่ายๆเพราะคำพูดของพ่อเลี้ยง ที่พร่ำพูดแต่คำนี้นั่นเอง เมื่อมีคนได้ยิน ก็เก็บเอาไปร่ำลือ และกล่าวขวัญถึง แล้วก็เลย มีคนแอบตั้งสมญานามของพ่อเลี้ยง ให้อย่างรู้ว่า พ่อเลี้ยงสาวห้าตัง แต่หากมีใคร ล่วงรู้ถึงความเป็นมาแต่ดั้งเดิม และความในใจที่พ่อเลี้ยงเสม ต้องผูกพันอยู่กับคำ สาวห้าต่างไม่ ที่แท้จริงแล้ว พ่อเลี้ยง เจ็บช้ำ เพราะ เศษเพียง25 ตังค์ นี้เป็นอย่างมาก แม้เวลาจะล่วงเลยมาแล้ว ตั้ง20 กว่าปี แต่ความเจ็บช้ำ ยังหยั่งรากลึก อยู่ในหัวใจไม่เสื่อมคลาย หมอกโรยตัวลง ไปทั่วทุ่งป่าเขา และยอดดอยสูง และรัตติกาล ก็แผ่ม่านมืด กว้างไกลออกไป หมู่บ้านป่าบง เริ่มจะมีแสงใต้ จุดจ้าขึ้นทีละดวง ที่นั่นบ้าง ที่นี่บ้าง ในหมู่คนบ้านกลับจากไร่นา และเสร็จจากการอาบน้ำกินข้าว ต่างก็นั่งนอนพักผ่อนกันตามสบาย แต่ที่กลางทุ่งนา ไม่ห่างจากหมู่บ้านมากนัก ชายหนุ่มคนหนึ่ง กำลังรดน้ำสวนผัก และแปลงเพาะ อย่างขมักเขม้น มิใยอากาศ เริ่มหนาวเหน็บ เขาก็ไม่พะวงถึง บางครั้ง เพื่อนฝูงรุ่นราวคราวเดียวกัน ที่เดินผ่านเพื่อที่จะไปยังหมู่บ้านอื่น ก็จะตะโกนล้อเลียน และชวนไปแอ่วสาว ชายหนุ่มก็ยิ้มรับ และปฏิเสธการชักชวนของเพื่อนหนุ่ม แล้วก้มหน้าปฏิบัติกับสวนผัก และแปลงเพาะกล้ายาสูบ ต่อไปอย่างตั้งอกตั้งใจ อย่างนี้เป็นกิจวัตรประจำวัน ที่ทุกคนในหมู่บ้านมองเห็น เสม คือชายหนุ่ม ผู้ขยันขันแข็ง เช้าตรู่ เขาก็จะไปเก็บผักในสวนของเขา และหาบไปยังตลาดเช้า ซึ่งอยู่ห่างจากหมู่บ้านป่าบง ตั้ง3 กิโลเมตร แล้วจะนั่งขาย ยิ้มแย้มต้อนรับลูกค้าเป็นอันดี และขายในราคาย่อมเยา จึงขายดีแทบทุกวัน จากนั้น ก็จะซื้อข้าวของ จำเป็น หมากเมี่ยง เอากลับไปฝากแม่คนเดียวของเขา ที่ชรามากแล้ว และสิ่งหนึ่ง ที่เขาจะไม่ลืมก็คือ ข้าวเหนียวสังขยา1 ห่อ เอาไปฝากคำน้อย สาวรุ่นคนสวยของหมู่บ้านป่าบง เป็นของฝากทุกเช้าเป็นประจำ คำน้อย คนงามบ้านป่าบง ที่หนุ่มจากหมู่บ้านอื่น แวะเวียนกันมาอู้มาแอวอยู่เสมอยามค่ำคืน แม้แต่บ่าวบ้านเดียวกัน ต่างก็หวัง ในไมตรี จากคำน้อยเช่นกัน เสมเอง ก็หมายปองในตัวของคำน้อย แต่โอกาสที่จะไปแอวไปอู้เหมือนบ่าวอื่น แทบจะไม่มีเอาเลย เพราะว่า พอกลับจากสวนผัก ก็ต้องมาคอยปรนนิบัติแม่ ที่แก่มากแล้ว ด้วยความห่วงใยกตัญญู บวกกับความอ่อนแอและอ่อนเพลีย ต้องตำตรากงานทั้งวัน ก็เลยหลับไปทุกครั้งทุกคืน โอกาสของเสม จะมีก็ตอนกลับจากตลาดเช้า และเอาขนมมาฝาก แต่ก็เวลาน้อยนิด เพราะเจ้าสาวก็เตรียมตัวออกไปสวนไปนาเหมือนกัน โอกาสเหมาะที่จะอู้ถึงความในใจ จึงยังไม่มีเลย ความรัก ที่เขามีต่อคำน้อย จึงทับถมอยู่ในใจ จนแทบจะระเบิด แต่แล้ว เที่ยงของวันหนึ่ง ขณะที่เขากำลังก้มๆเงยๆอยู่ กับการใส่ปุ๋ยในแปลงผัก เขาก็รู้สึกดีใจ จนเนื้อเต้น เมื่อเห็นคำน้อย เดินผ่าเปลวแดด มาที่สวนผักของเขา มาแอ่วกาคำน้อย เขาร้องทัก คำน้อยยิ้มอ่อนหวาน ก่อนเอื้อยเอิญ ข้าเจ้า จะมาขอซื้อกะหล่ำสักน้อยเจ้า เอานักก่อ เขาถามคำน้อยว่า จะเอามากแค่ไหน 4-5 หัวก็ปอเจ้า เสมกระวีกระวาด ตัดกะหล่ำปี ให้คำน้อย 7-8 หัว คัดอย่างงามๆเอาใส่ตะกร้าให้เรียบร้อย ตั้งหมดนี่เต้าใดเจ้า เมื่อคำน้อยถามถึงราคาทั้งหมดของกะหล่ำปี เสม นิ่งอึ้ง ในดวงความคิดของเขา ที่กำลังต่อสู้อยู่กับอำนาจสองฝ่าย ก่อนเอ่ยเบาๆ พอได้ยินว่า อ้ายคิดทั้งหมด3 บาท 25 ตังค์ คำน้อยหยิบเงินให้เขา3 บาท แล้วบอกกับเขาว่า ขอเจื้อไว้25 ตังค์ วันหน้าจะเอามาฮื้อแถมนะเจ้า คำน้อย ขอเชื่อไว้25 สตางค์ แล้วจะนำมาให้วันหน้า เขาหลบสายตาของคำน้อย ก่อนตอบว่า บ่เป็นหยัง คำน้อย หิ้วตะกร้าเดินผ่าเปลวแดดไปแล้ว เสมถอนใจยาวผ่อนคลายความรู้สึก เหน็ดเหนื่อยใจ ที่ต้องต่อสู้กับความรู้สึกประหลาด เขาเกิดความระแวงตัวเองขึ้นมาทันที หลายวันผ่านไป เสมยังคงปฏิบัติตัวเหมือนเดิม ทุกเช้าต้องแวะเอาขนมไปให้คำน้อย แต่เขาไม่สบายใจเลยทุกครั้ง ที่เขาเห็นหน้าของคำน้อย ใจของเขาร่ำร้อง อยากจะบอกความต้องการของเขากับคำน้อย วันหนึ่ง เมื่อเขากลับจากการไปขายผักที่ตลาดในเวียง เขาก็เจอกับคำน้อยอย่างจัง ที่ปากทางเข้าหมู่บ้าน เขาตัดสินใจบอกคำน้อยทันที คำพูดของเขาในวันนั้น ทำให้คำน้อยโกรธเขา อย่างมากมาย และเขาก็โกรธตัวเองมากมาจนถึงทุกวันนี้ คำน้อยหลบหน้าไปตั้งแต่วันนั้น และในเดือนต่อมา คำน้อยก็แต่งงานกับบ่าว หรือหนุ่มคนใหม่ บ้านแม่สาว คำน้อยทั้งโกรธ และอาย ที่เขาเอ่ยปากทวงเงินชาว ที่เขาเอ่ยปาก ทวงเงินสาว5 ตังค์ ที่คำน้อยติดค้างค่ากะหล่ำปีเอาไว้ และไม่นำมาให้เขา ความรักของเขา จบสิ้นลง เพราะเขายอมรับว่า ไม่อาจแยกความรัก ออกจากเงินตา ที่เขาถี่เหนียวกับมัน อย่างที่สุดได้ นี่คือ ความเป็นมาของคำสาว5 ตังค์ ที่พ่อเลี้ยงเสม บ้านป่าบง มักจะพูดถึงเสมอๆนั่นเอง พ่อเลี้ยงเสม สร้างตัวเองร่ำรวยขึ้นมา จากความขยันหมั่นเพียร ในการทำมาหากิน และตระหนี่ถี่เหนียว อดออม รู้จักคุณค่าของเงิน แม้เพียงสลึงเดียว อย่างทุกวันนี้ ถ้าพ่อเลี้ยงจะหยุด อยู่กับบ้านเฉยๆก็ทำได้ เพราะลูกชายหญิงทั้งสอง ช่วยดูแลกิจการต่างๆได้แล้ว แต่คนอย่างพ่อเลี้ยงเสม ก็หาได้หยุดยังไม่ ทั้งๆที่ เขาอายุก็เข้าวัยชรามากแล้ว ยังอุตส่าห์ ไปซื้อ รถสองแถวมาคันหนึ่ง กลางเกล่ากลางใหม่ เอามาขับรับผู้โดยสาร ระหว่างอำเภอ กับบ้านอาย แล้วในวันหนึ่ง ก็มีเหตุที่เอามาเล่า และต้องหัวเราะกันท้องคลอนเกิดขึ้น รถสองแถวของพ่อเลี้ยงเสม รับผู้โดยสารจากอำเภอ จะไปบ้านอาย มีผู้โดยสารประมาณ10 กว่าคนในจำนวนนั้น มีแม่เฒ่าอายุประมาณใกล้60เข้าไป แล้วนั่งอยู่บนรถด้วยคนหนึ่ง พอรถ แล่นออกจากตัวอำเภอมาได้ สัก3 กิโลเมตร พ่อเลี้ยงเสม ก็หยุดรถข้างทาง แล้วเรียกเก็บค่าโดยสาร ที่ต้องจอดเก็บค่าโดยสารก็เพราะ พ่อเลี้ยงไม่ยอม จ้างเด็กท้ายรถ ขับเองเก็บเองคนเดียว พ่อเลี้ยงเก็บค่าโดยสาร มาถึงแม่เฒ่าคนนั้น แม่เฒ่าก็ยื่นเหรียญบาทให้เหรียญหนึ่ง พลางพูดว่า เฮาลงปากกองหมูน้อยเนื้อ พ่อเลี้ยงเสมเห็นดังนั้น ก็สั่นหน้าและพูดว่า2 บาทกะ บาทเดียวบ่ได้ แม่เฒ่ามองหน้าพ่อเลี้ยงเสม บาทเดียวนะกะ เอ็นดูคนเฒ่าเต๊อะ พ่อเลี้ยงเสมชักฉุน บ่ได้แม่อุ้ย รถเฮากินน้ำมัน บ่ได้กินน้ำต้อง 2 บาท แม่เฒ่าค้อนขวัญบ่นพึมพำ แล้วเอามือล้วงลงไปในกระเป๋าเสื้อ ควักเหรียญ แต่ยังไม่หยุดบ่น แกบ่นในทำนองว่า พ่อเลี้ยงเสมกระดูกขัดมัน นิดหน่อยก็ไม่ได้ ไม่สงสารคนแก่ เมื่อเก็บค่าโดยสารเสร็จแล้ว พ่อเลี้ยงเสมก็ขึ้นขับรถ ขับไปเรื่อยๆ จากจุดที่จอดเก็บเงินประมาณ 3 กิโลเมตรกว่าๆ ที่หน้ารถก็เกิดควันสีขาวพุ่งขึ้น และเสียงเครื่องยนต์ก็สำลัก พ่อเลี้ยงเสมเบรกรถหยุดกระทันหัน และดับเครื่อง แล้วโดดลงไปเปิดกระโปรงหน้ารถ ปรากฏว่าน้ำเดือด ความร้อนสูง เมื่อจอดรถครู่ใหญ่ ความร้อนก็ลดลง แล้วก็ปรากฏว่าน้ำในหม้อน้ำแห้ง พ่อเลี้ยงเสมก็คว้ากระป๋องน้ำ วิ่งลงไปที่บ่อข้างถนน จ้วงตักมาเต็มกระป๋อง หิ้วข้อเกร็งขึ้นมา แล้วค่อยๆบรรจงเทใส่หม้อน้ำรถยนต์ หมดไปแล้วหนึ่งกระป๋องยังไม่เต็ม พ่อเลี้ยงเสมวิ่งลงไปตักขึ้นมาใหม่ คราวนี้แม่เฒ่าคนหนึ่งที่นั่งมาในรถ แกคอยจ้องมองดูการกระทำของพ่อเลี้ยงเสมตลอดเวลา ก็ร้องด่าขึ้นด้วยเสียงดังลั่น ไอ้วอก ไหนสูว่ารถสูบ่กินน้ำ อันนั้นบ่ใจ้น้ำกา สองครุ ยังบ่เตื้อ พ่อเลี้ยงเสมไม่ตอบ และไม่หันมามอง และนี่ก็เป็นเรื่องราวประวัติคนรวยพ่อเลี้ยงเมืองเหนือ ในยุคเก่า พ.ศ. 2420 ครับ คนต่อไป เถ้าแก่อยากเป็นพ่อเลี้ยง โปรดติดตาม